สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมล สุขจันทร์ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เรียนจบจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่โรงเรียนบ้านโคกบัวค้อ ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ชั้น ปวช ปีที่ สอง สาขาภาควิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ งานอดิเรกของดิฉันนะคะ คือการอ่านหนังสือนิยายรักโรแมนติกค่ะ แล้วก็ชอบกินขนมหวาน สัตว์เลี้ยงที่ดิฉันชอบนะคะ ชอบสุนัขพันธุ์บางแก้วค่ะ ตัวเตี้ยๆ อาชีพที่ดิฉันใฝ่ฝันไว้นะคะ คือทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อเรียนรู้การบริหารงานด้วยตนเองค่ะ คติพจน์ของดิฉันนะคะ ผลประโยชน์จะทำให้เห็นธาตุแท้ของคนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ